มาดูมวยคู่ที่สี่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นคู่เอกในรายการครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับพบกับเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยจะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับฉายาขุนเข่าตังเม นักชกวัยยี่สิบหกปีจากนครศรีธรรมราชนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยหกสิบสามกิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยไฟท์พรเสน่ห์นี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในเหนียวแน่นมวยเข่าโบดูดันขวามหน้าป้ายหน้ายัดไส้แรงนะครับเป็นนักมวยจอมลงทุนเดินเข้าไปรับอาวุธเพื่อเข้าในระบบป้องกันตัวไม่ค่อยมีนะครับแต่มีความอึดถึกทนประเภทกระบือดื้อยานะครับ สถิติห้าไฟท์ที่ชกไว้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม สามไฟท์ล่าสุดครับแพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีครับ แพ้คะแนนเก้าล้านสจแดนระยองที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับหรือว่าเพชรแสนแสบสจารุวรรณนักชกวัยยี่สิบสามปีจากอุบลราชธานีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร เพชรอภิชาตินี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดศอกสับศอกฟันอันตรายอาวุธหนักแรงทุกลูกซ้ายนับขวาน็อกเป็นมวยมีนาทีทองกล้าแลกกล้าบวก ธาตุมวยดีหัวจิหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยอภิชาติมวยไทยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสถิติห้าไฟที่ชกไว้ชนะสามแพ้สอง สามไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนอัธชัยกีฬาสปอร์ตที่เวทีมวย ราชดำเนินครับชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มที่เวทีมวยลุมพินี ไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกสามสิงห์สอโชคมีชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับพรเสน่ห์นี่ก็ฉายาขุนเข่าตังเมนะครับประเภทเข่าในเหนียวนึบเป็นรุ่นพี่นะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงขยันเดินขยันเปิดเกมนะครับเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับไฟล่าสุดนี้ถือว่าแจ้งเกิดไว้สวยสำหรับพรเสน่ห์นะครับในขณะที่เพชรอภิชาติหรือว่าเพชรแสนแสบนี่ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับวงในเหนียวแน่นประเภทนอกได้ในดีเลยนะครับศอกสับศอกฟันอันตราย อาวุธหนักแรงทุกลูกซ้ายนับขวาน็อกเป็นมวยมีนาทีทองกล้าแลกกล้าบวกธาตุมวยดีหัวจิหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยอภิชาติมวยไทยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มสดแรงขึ้นมานะครับ เป็นคู่มวยที่ถูกคู่ถูกเวลามากนะครับ ประเภทมวยเขาวงในเหนียวอยู่ที่พรเสน่ห์อาวุธหลากหลาย เตะหนักต่อยแรงลุ้นนับน็อกอยู่ที่เพชรอภิชาตินะครับ ชอบไปที่เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับเตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักแรงต้นๆลุ้นนับน็อกก่อน มีศอกที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนพรเสน่ห์ไฟนี้เช่นเคยครับชกกับใครต้องสวมบทนักลงทุน เดินเบียดนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวต้องรับอาวุธหนักๆของเพชรแสนแสบไปก่อนนะครับ ชอบเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยหลากหลายกว่า ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาว ฝ่ายนี้จะเอาชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ไปได้นะครับ มาสรุปกันอีกครั้งครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ จังหวะฝีมือทรงมวยทางมวย กระดูกมวยได้เปรียบนะครับ ต้นๆหากไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อน กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า ไฟนี้จะเอาชนะศิลาราชสอจอเล็กเมืองนนท์ไปได้นะครับ คู่ที่สองครับชอบไปที่อัยรากระเป๋าลิงกี้ครับ ชกในเบียดของตัวเอง กระดูกมวยดีกว่านะครับ เบียดไปเบียดมาเขาในท้ายๆแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า ไฟนี้จะเอาชนะเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy ไปได้นะครับ คู่ที่ สาม ชอบไปที่เมาคลีวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ครับ ทีต่อทีนักแน่นกว่าในแข็งกว่า มีลูกขวางลูกค้ำลูกคา เก๋ากว่าครับ ไฟนี้จะเอาชนะสิทธิชัยสอเดชพันธ์ไปได้นะครับ คู่ที่ สี่ คู่เอกในรายการชอบไปที่เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับ อาวุธหลากหลายกว่า เตะขาต่อยหมัดศอกพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับ ไฟนี้จะเอาชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธง ศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน มวยมีแค่สองฝั่ง แดงกับน้ำเงิน มวยมีปัจจัยหลายหลากที่ต้องดูประกอบ มีทั้งสิ่งที่มองเห็นด้วยตาและมองไม่เห็นด้วยตานะครับ ขอให้ดูเกมสดบนเวทีเป็นหลัก ข้อมูลเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้น ขอให้เข้าใจตรงกันครับ ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ